แต่ที่เป็นคนไทยสิแล้วถูกต้องสงสัยว่าเป็นกัมพูชาอันนี้น่าเห็นใจมากพี่เสื้อชมพู
แล้วจะไปบูลลี่เขานะคือมันมีความวุ่นวายเกิดขึ้นเพราะนี่แกก็มาชุมนุมด้วยแล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือถ่ายไลฟ์ไปเรื่อยเลยและพอชาวบ้านเขาเห็นเจ้าหน้าที่ชรบเขาเห็นเขาก็ไปแจ้งทหารแจ้งตำรวจตำรวจก็เลยต้องมาควบคุมตัวฮะคุณผู้ชมเพราะแกไลฟ์อยู่บริเวณหน้าแนวแล้วคนก็สงสัยคือขออภัยนะฮะเขาบอกหน้าตาเหมือนเขมรแฝงตัวเข้ามาสอดแนมหรือเปล่า ชุดสืบสภ.โคกสูงก็เลยมาขอดูบัตรประชาชนแกก็หยิบให้ดูบอกผมเนี่ยคนไทยชื่อนพรัตน์ขอสงวนนามสกุลนะฮะเป็นคนอำเภอโคกสูงนี่แหละตำรวจบอกแม่เอางี้ ร้องเพลงชาติดิเพลงชาติไทยเนี่ย ร้องดังๆร้องให้มันชัดๆเอ้าลองร้องให้ฟังหน่อยใช่คนไทยหรือเปล่า
ประเทศไทยรวมและเนื้อเชื่อใจ เป็นประชารัฐ ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงลบไม่ขาดเอกราช
เพียดแล้ว
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย
ใจเย็นใจเย็น
ประชารัฐ
ลุงข้างๆให้เดี๋ยวร้อง
ไทยนี่รักสงบ
ไทยนี่รักสงบ
ลุงไม่ต้องร้องให้เขาร้องคนเดียว
เอาไปเดี๋ยววันผิดผมว่าผิดเฉย
ไม่ต้องให้เขาร้อง
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ใจเย็นใจเย็น
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทยเป็นประชารัฐ
ไม่ได้เด้อ
ไม่ได้ร้องนานแล้ว
คนไทย
คนไทยไหม
คนไทยครับจริงๆ 100% ครับ ครับ เกิดจากแก้วเนี่ยครับ
เอาบัตรประชาชนไปนะ
ไม่ขอเพราะว่าอะไรมันตื่นเต้นครับ
ไม่ใช่สายไม่ใช่อะไรนะ
ไม่ครับสาบานเลยครับสาบานเลยครับผมคนไทยแท้ครับจริงครับ
พูดภาษาได้ไหม
ได้ครับ
พูดภาษากัมพูชาได้ไหม
ได้ครับแต่
พูดกับภาษากัมพูชาแล้วส่งไปบอกเพื่อนฝั่ง
ไม่เรามีไลฟ์สด TikTok ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ขอดูไลฟ์สด TikTok ให้พี่ๆเขาดูหน่อยว่าคนไทยเป็นช่องคนไทยหรือเปล่า
เป็น
ช่องไทยให้เขาดู
กดวางไว้แล้ว
TikTok ที่เราไลฟ์สดเมื่อกี้เนี่ย
คนเดียวไหมคะหรือว่ามีเพื่อนมาไหม
มากับอาต่อยครับ
เปิดช่อง TikTok แล้วหน่อยเปิดช่อง TikTok แล้วหน่อย
ก็ร้องไว้อย่างนี้แหละ
เนี่ยช่อง TikTok ผม
ว่าให้กระจ่างโอเคเดี๋ยว
ครับ
โอเคเจตนามาเพื่อ
เอาแผ่นดินกูคืน
เดี๋ยวพูดภาษากัมพูชาให้คนฝั่งนู้นเขาดูให้เขาฟังหน่อยว่าเพื่อมาเพื่ออะไรนะลองพูดเป็น
ไอ้จองปาเดยไอ้วิ่งโกนมีกันนุ้ย
ลองพูดเป็นภาษากัมพูชาให้ฝั่งนู้นดิ
แปลภาษาไทยกูอยากได้แผ่นดินกูคืนลูก
เห็นไหมเขาเป็นคนไทยคือต้องยอมรับว่าหนึ่งมวลชนมันเยอะสองไมค์ก็เยอะกล้องก็เยอะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นคือร้องอะตกไปท่อนหนึ่งแน่ๆแต่ว่าพี่เขาตื่นเต้นขึ้นมานี่ต้องเข้าใจเขาเลย แล้วถ้าเขามีบัตรประชาชนไทยแปลว่าเขาเป็นคนไทยคุณผู้ชม ตัวของแอปที่เขาใช้โซเชียล TikTok ก็เป็นแอปของคนไทยมันต้องลงทะเบียนไง
อ้าวชัดเจนนะฮะคุณผู้ชมตื่นเต้นแล้วเป็นคนที่อำเภอโคกสูงนี่แหละไม่ใช่คนต่างพื้นที่ด้วยแล้วมีอีกชุดหนึ่งที่วันนี้เนี่ยเดินทางมาตรงบริเวณแนวรั้วลวดหนามด้วยแต่ไม่ได้มาร่วมชุมนุมนะเก๋คุณผู้ชมเป็นตัวแทนนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองจานนี่แหละเพราะว่าช่วงวันสองวันนี้โรงเรียนเขาประกาศหยุดไงเขาห่วงเรื่องความรุนแรงที่มันอาจจะเกิดขึ้น นักเรียนปิดเรียนปั๊บก็ส่งตัวแทนนักเรียนมานำจดหมาย3ฉบับมามอบให้กับทหาร เด็ก 11 ขวบป.4 นะฮะคุณผู้ชมแล้วดูเขาวาดรูปลองดูนะฮะคือวันนี้เนี่ยน้องรพีเป็นคนวาดรูปเป็นตัวแทนมาแล้วมายื่นให้กับทหารมีจดหมายอยู่3ฉบับมีทั้งข้อความให้กำลังใจวาดรูปทั้งชูกำปั้นทั้งชู2นิ้ว แล้วก็บอกว่าตั้งใจ จริงๆที่จะมาให้กำลังใจทหารที่ดูแลปกป้องผืนแผ่นดินนี้
สักครู่นะครับพี่ นี่ครับ
น่ารักจุงเบย อีกหน้า
แผ่นนะครับ
อีกหน้าเปิด โอเค
อีกแผ่นหนึ่งนะพี่เดี๋ยวน้องๆน้อยใจครับเขียนมา
รู้สึก
พูดเลยลูก
ดีใจครับที่ได้เจอพี่ทหารครับ แล้วก็รู้สึกสงสารพี่ทหาร รู้สึก สงสารทหาร อยากให้พี่ทหาร สู้กับเขมรและเอาแผ่นดินไทยมาให้ได้ครับ
เราภูมิใจไหมที่พี่ทหารเนี่ยมาปกป้องแผ่นดินบ้านหนองจานให้เราลูก
ภูมิใจครับ
มากๆเลยใช่ไหม
ครับ
ทำไมหนูถึงอยากเป็นทหารลูก
ได้ ปกป้องประเทศไทยครับ สู้ๆครับ เอาแผ่นดินประเทศไทยกลับมาให้ได้ครับ
นี่เด็กเห็นไหมคะ ก็ยังรู้เลยว่าพี่ๆเขาอะทำงานหนักแล้วก็ปกป้องประเทศเป็นความในใจเด็กเขาบริสุทธิ์อะเนาะความในใจของเขาก็ใส่ซื่อๆเขียนใส่กระดาษที่ตัวเองเป็นสมุดเรียนแล้วส่งให้กับพี่ๆทหาร การชุมนุมที่ เกิดขึ้นในพื้นที่หนองจานก็ต้องยอมรับว่า ไปต่อได
ครั้บ
แล้วก็แต่ว่าก็ต้องเห็นใจทางด้านของทหารด้วย
อ๋อ
วันนี้จริงๆคุณวีระสมความคิดเนี่ย
ครับ
ก็มาด้วยนะ
และแกก็ยังคงมุ่งมั่นนะครับบอกว่าต้องการที่จะเอาผืนแผ่นดินตรงบริเวณบ้านหนองจานเนี่ย
ค่ะ
คืนให้กับชาวบ้านจริงๆแกบอกเลยแกจะมาปักหลักชุมนุมตรงบริเวณนี้จนกว่าจะได้แผ่นดินคืนคุณวีระสมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยมาร่วมชุมนุมด้วยแล้วแกก็ร่วมร้องเพลงเราสู้นะฮะพร้อมกับมวลชนนี่คือบรรยากาศตอนที่แกมาแล้วก็ได้รับการตอบรับจากมวลชนที่อยู่บริเวณแนวหน้านะฮะหลังจากร้องเพลงเสร็จคือประเด็นหนึ่งที่คุณวีระแกพูด แกบอกว่าไม่ใช่เฉพาะบ้านหนองจานกับหนองยาแก้วที่อำเภอโคกสูงนะเท่าที่มีคนร้องเรียนขอความช่วยเหลือผมมาเนี่ย
ค่ะ
มันมีพื้นที่อื่นด้วยในเขตอำเภออรัญญประเทศ ลักษณะคล้ายๆกันคือเป็นหมู่บ้านคนไทยถูกเขมรเข้ามายึดพื้นที่ถาวร ทั้งที่ชาวบ้านไทยมีเอกสารสิทธิ์บางคนเนี่ยจ่าย ภาษีที่ดินตลอดทุกปี แล้วจะบอกว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ในความดูแลรับผิดชอบของแม่ทัพภาคที่1เหมือนกัน อยากตั้งคำถามไปถึงแม่ทัพเหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะเอาดินแดนของคนไทยคืนให้กับพี่น้องประชาชนลองฟังคุณวีระดูฮะ
ทางรัฐบาลแล้วก็กองทัพเนี่ยต้องยื่นคำขาดกับเขมรครับ ว่า ออกเดี๋ยวนี้ ต้องออกเดี๋ยวนี้ นะครับ ไม่มีเวลาให้แล้วครับต้องออกเดี๋ยวนี้ต้องยื่นคำขาดเพราะมันเป็นแผ่นดินไทย มันเป็นแผ่นดินของเรานะครับเขาไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งสิ้นนะครับบ้านหนองค้อด้วยบ้านกกค้อด้วยหนองดอกกกค้อเนี่ยนะครับเสียให้เขมรไปแล้วครับตอนนี้นะครับไม่มีอยู่ในแผ่นดินไทยแล้วครับไม่มีอยู่ในแผนที่ไทยแล้วครับเห็นไหม เนี่ยแล้วถ้าเผื่อเราปล่อยไปนานๆเนี่ยบ้านหนองจานเนี่ยก็ไปอีกแล้วครับ ใช่ครับใช่ครับหนองดอนี่เสียให้ไปแล้วครับหนองดอเสียไปเลย นะครับ รัฐบาลและกองทัพที่ผ่านมาเป็นคนทำให้เสียแผ่นดิน ประชาชนไทยไม่ได้เป็นคนทำให้เสียแผ่นดิน นะครับ คนที่ต้องรับผิดชอบคือรัฐบาลและกองทัพ ไม่ใช่ให้ประชาชนมารับผิดชอบว่าตัว
นี่เป็นความรู้สึกของคุณวีระสมความคิดนะคะที่ตอนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเลยแหละ
ครับ
เป็นแกนนำเลยล่ะที่มีมวลชนกลุ่มหนึ่งตามไปเพื่อที่จะไป
อืม
บอกทหารว่าให้เอาพื้นที่หนองจานคืนมาแต่จริงๆทหารบอกตลอดนะว่าตรงนี้เนี่ยเรามีมาตรการการดำเนินการอยู่เพียงแต่ว่าเขาใช้โล่มนุษย์เป็นคนฝั่งนั้นเท่านั้นเอง
ก็ตอนนี้เนี่ยนะครับสถานการณ์ที่บริเวณบ้านหนองจานเนี่ยเริ่มคลี่คลายหลังจากที่มวลชนบางส่วนทยอยกลับไปแล้วต้องรอดูตอนนี้ต้องจับตาแบบวันต่อวันเลยนะฮะว่ามันจะมีการกระทบกระทั่งหรือจะมีการขนมวลชนไม่ว่าจะทั้งฝั่งไทยหรือฝั่งเขมรเนี่ยมาเผชิญหน้ากันหรือเปล่าเพราะนี่คือสิ่งที่ทหารกังวล